สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ มากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขนะครับผม แจ่วปลาร้า นึ่งปลาส้มเนาะ โอ้
เป็นแล้วเนี่ย
ตัวสวยๆ ส้มๆ เลยครับผม นี่เป็นแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ปลาส้ม โอ้ มื้อนี้แซ่บขนาดนั้นเลย ส้ม หนึ่งมื้อ งานเนาะ บ่ส้มนั่นเหรอ มื้อนี้สุดยอดเลยครับผม กินกับข้าวเหนียว ขออนุญาตท้ายมือนะครับผม ผักของเราก็เป็นผักชูรส สุดยอดครับพี่น้อง ปลาส้ม แจ่วปลาร้า เพิ่นเฮ็ดช่องนอกนะครับผมนะ สุดยอดนะ เอา โอเคครับผม